มันมีสอง
ไข่ไส้ทะลัก อ้าย เชลโล่
เผ็ดมาก ขออีกนะ
ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ฟางกับน้องเชลโล่มากินต้มอึ่งสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ กับปิ้งอึ่งไข่เนาะครับเนาะ
ไอ้ละต้มอึ่ง
อันนี้ปิ้งอึ่งไข่ อันนี้ต้มอึ่ง ต้มซั้วอึ่ง
ระวังเด้อเนี่ย ไม่ตามต่อ
เอาออกซะลูก เอาออกก่อน โอ้โห พู้นละไข่มันน่ะ โลหนึ่งจ้ะ เลย
มันมีสองนิ้วหนึ่งด้วยเนี่ย มันมีสามนิ้วนี่ อยากกินหัวมันใส่หัวได้
ต้มอึ่งแซ่บ อึ่งไข่จ้ะ ไข่บ่ ว้า น้องเชลโล่ เฮ้ย เฮาคือได้กินไข่อึ่งแท้วะ อะ เอาซิมเบิ่งก่อน
อยากได้หัวอึ่ง
ไข่มันเนี่ยจะโตแซ่บอะลูก อะ
บ่เอา อย่าบอกหัว
หม่องแซ่บมันเนี่ยนะ หม่องเขามักแล้วเนี่ย โตบ่กินมานี่แหม ซิมเบิ่งก่อน คือไข่ปลา คำหนึ่ง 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 โอ้ แต่แซ่บแท้น้องเชลโล่ โอ้ ยำแก๊ดๆแท้วะ แม่สิกินให้เบิ่ง
ลุงบ่มีขาบ่มีแขน
อ่ะ กิน ซิมเบิ่งคำเดียว แซ่บกว่าหมู่ลูก ไข่มัน หม่องแซ่บที่สุดเลยลูก เอาชิมนี่เศษมัน
ยัง
เอาอีกบ่ไข่มัน จิ้มแจ่ว
ยังวะเนี่ย คือขม
อึ่งฝนแรก หอมมัน ตัวนั้นไส้มันป่ะ
เอาตัวนี้ได้บ่ขา
ได้ กินได้เบิดทุกส่วน
อ้าวแม่ คือขมซะนี่
แม่เอาไส้มันออกให้แล้ว เอาออกวางไปฟังพี่ อันนี้กินได้ เอากิน อึ่งไข่ เห็นไหม อันนี้เขาเอาขี้มันออกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ สุกต้มเปื่อย เต็มเต็ม
แม่กระดูก ดูเนื้อ
กินได้
มันกินบ่ได้แข็ง
ใส่
เนี่ย
ตรงกระดูกมัน เวลาต้องหักออก ปึ๊บ จังซี่
นี่นะครับทุกคน
แซ่บบ่
จับ อยากชิม
ต้มมันนะ บ่
ขอซดน้ำ
เผ็ดส่ำต้มยำบ่
คันคอ
คันคอบ่แบบนี้ เอาแต่ปิ้งมันบ่ ต้มมันแซ่บบ่
อิหยังเนี่ย แม่บ่กินเลย
ไป
ดำ
ท้องมันอะ บักหล่าจิ้มแจ่วติบังหั่น โอ้ หล่าคือเก่งแท้วะ โอ้ เอาไข่มันบ่ ไข่ไส้ทะลัก อ้าย เฮลโล
เผ็ดมาก
<laughs>
ขออีกนะ
ด้วย จังซี่เลยค่ะ
ขอปิ้งอีกนะ
มันจะโลแซ่บปิ้งอึ่ง
มันจะกระดูก
ไป จัดไป
จัดไปแรง
ๆ จัดไป เอ้า
เอาจะเอาวางใส่นี่ เห็นบ่ ไม่ทานเตา
เดี๋ยวใส่มันแม่กินเอง ให้แม่จัดเอง นี่หัวมัน เอา ฮ่าฮ่า กินไข่มันต่อเฮา ไข่เต็มท้องพี่น้อง ว้า ฟ้ากะฮ้อง
เป็นอะไร
ฟ้าใหม่ฝนใหม่จ้ะ
เป็นอะไรที่ไม่ได้กินมานานเลย
ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง สำหรับต้มอึ่งกับปิ้งอึ่งเนาะ ไข่พร้อม
อยากได้ตัว
กินเลย
อยากได้หัว ฉีกหัวนะ
มึงอะมากินหัวมันเจ้ <laughs> แปลกคนไหม มักกินหัวอึ่ง
แม่บ่มักกิน
แม่ชอบกินไข่มัน
ตัวนี้มันเฮ็ดท่าหยังนี่
ครับ จักท่าหยังบุ
ท่าเป็นระบำบำบำ
อ่ะครับ
มันเป็นผู้หญิงได้ไหม กบแต่
นี่คือพุงอึ่ง <laughs> จิ้มแจ่ว ปนกันมา
ขอเนี่ย
เอาหยัง เอาข้างไหน
อันนี้
นี่ขา นี่หัว
โอ้ย แม่ใส่แขน
บางตัวก็ไข่ บางตัวก็บ่ไข่จ้ะ แต่ว่าคันตัวใดไข่นี่มัน
แซ่บ
ซดน้ำบ่ ซดบ่ ซดน้ำบ่ ต้มยำ เอ้า ต้มยำอึ่ง โอ้ย ขาแขวห่างบ่
กินบ่ได้ <laughs> แม่ไม่
เอาไข่มันบ่
แม่ไม่ทานตะวัน บ่ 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 สวัสดี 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 สวัสดี
แซ่บ นานทีปีหนเนาะ
ตอนแรกนึกว่า
ปีละเทื่อพี่น้อง
อันนี้
ไข่มันมันอยู่ดีนะจ๊ะ
กระดูกบ่มีเด้ กินบ่
ไหน
กรอบ
กรอบบ่ตัวน่ะ แซ่บพุงมัน
ดูท้องแม่ฮ้อง เอาแล้วนี่เขาที่กิน
นี่เด้ เฮาก็กินอยู่นี่เด้ บ่แล้วข้าวซะมา หึ หึ
เดี๋ยว
แนวกินเล่นบ่ ตัวนี้
กินเล่นเนาะ บ่ได้ใส่ข้าว
คือพ่อยายน้องเชลโลป่นอึ่งให้กินเด้ ขามันปล่อยดีๆ ยามเอาไปป่น
แล้ว
คือกันเลยกับกบอะจ้ะ รสชาติเดียวกัน
อยู่ชัยภูมิเฮาก็ถ่ายคลิป อย่าลืมเบิ่ง
หากินแต่โตไข่พร้อมเด้ ใส่ใบกะเพรา ใส่ข่าตะไคร้
อยากกินอึ่ง
เอาแบบไหน เอาแบบนี้
อยากกินหัว
นี่เด้หัวมันนะ น้องเชลโลสิกินหัวอึ่งให้เบิ่งอะ นี่ นี่ละ
อุ้ย บาน แข็งโพด
ลูกก็กินเก่ง แม่ก็กินเก่งบัดนี้ กินแข่งกัน แก้มเบียร์บ่ กินแก้มเบียร์ หอมหวนๆ หักขามันแต่อยู่ในเตาพุ้นเชลโลอะ
ใส่หัว นี่มันบ่
แม่นครับ เอาไส้ออกให้แล้ว
แข็ง
โอ้ เอา อิ่มบ่ บ่ทันอิ่ม ป้า กินเก่งค่ะ
กินให้มันเบิด
กินให้มันเบิดบ่ลูก
มักพุง
พุงมันอร่อย
ฝนตกก็บ่ดี ที่ต้องปิดเครื่องอะ
โอ้ กินได้เบิด เพราะว่าแม่เอาขี้มันออกแล้ว อันโตที่เอามาต้ม
ขี้
เอาใส่เอาหยังมันออกแล้ว นี่ขามันนะ เอาหยังบัดเนี่ย
อยากได้ท้องอึ่ง
อยากได้ท้องอึ่ง
อยากได้อกอึ่ง อยากได้หนังท้องอึ่ง
อ่ะ อีกคำหนึ่ง เดี๋ยวแม่พาปิดกล้อง ฝนมันมาแล้ว พี่น้อง เดี๋ยวหาเมนูแซ่บๆ มาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วจ้ะ
แกะอันนะ
สำหรับมื้อนี้เนาะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า กับแม่ฟางกับน้องเชลโลเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับการรับชมคลิปในมื้อนี้จ้า ขอบคุณจ้า